เรื่องราวของบริษัทออนไลน์แห่งหนึ่ง ที่อุตส่าห์เปิดรับสมัครเด็กฝึกงานที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป จนกระทั่งมีปู่วัย 70 เนี่ยมาสมัครเข้าจริงๆ แต่คุณปู่คนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาเปลี่ยนความคิด CEO สาววัย 30 ปีที่บ้างาน ให้เธอเนี่ยได้รู้จักคำว่า balance ของชีวิต และสร้างความแตกต่างมากมาย ระหว่างเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง กับผู้ที่ทำงานมาแล้วทั้งชีวิต ในภาพยนตร์เรื่อง The Intern โก๋เก่ากับบอสเก๋ไก๋ แรกเรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องชีวิตวัยเกษียณของคุณปู่เบนวัย 70 ปี ที่เขานั้นต้องอยู่ลำพัง หลังภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว 3 ปี และถึงแม้ว่าจะเดินทางไปเที่ยวมามากมายแค่ไหน แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน ความไม่มีอะไรทำมันก็กลับมากำเริบทุกที เขาเลยต้องหาเรื่องออกจากบ้านทุกวัน ซึ่งปู่เบนนั้นก็คิดว่าชีวิตตอนนี้เนี่ยมันมีช่องโหว่เขาเลยอยากหาอะไรมาเติมให้มันเต็ม หลายวันต่อมา ปู่เบนเนี่ยก็ได้เห็นป้ายประกาศว่าบริษัทอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่ง ต้องการรับสมัครเด็กฝึกงานอายุ 65 ปีขึ้นไป ในตอนนั้นป้าแพตตี้เนี่ยก็เข้ามาทักทายปู่เบน เพราะแกนั้นแอบชอบปู่เบนมานานแล้วนั่นเอง ส่วนปู่เบนเนี่ยก็ได้อ่านรายละเอียดใบสมัครให้กับป้าแพตตี้ฟัง และบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเหมาะกับเขาจริงๆ เช้าวันต่อมาปู่เบนเนี่ยก็ตื่นมาอัดคลิปแนะนำตัว เพื่อที่จะไปสมัครเป็นเด็กฝึกงานตามเงื่อนไขของบริษัท ซึ่งแกนั้นก็เล่าเรื่องส่วนตัวผ่านคลิปจนละเอียดยิบ ตัดมาที่บริษัท aboutthefish.com เรานั้นก็จะได้เจอกับจูน CEO ของที่นี่ และไม่ว่างานส่วนไหนเนี่ยมีปัญหา เธอนั้นก็จะมาแก้ไขมันด้วยตัวเอง ซึ่งเธอที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็ชอบปั่นจักรยานบนออฟฟิศ และเธอนั้นก็ไม่ค่อยพอใจ เวลาเห็นพนักงานเนี่ยเอาขยะมาทิ้งเท่ากองภูเขา ซึ่งในวันนี้เบนนั้นก็ได้มาสัมภาษณ์งานที่นี่พอดี ส่วนคนที่มารอสัมภาษณ์นั้นก็มีแต่ผู้สูงวัย และเมื่อถึงคิวของปู่เบน แกนั้นก็เล่าว่าแกเนี่ยเคยทำงานตรวจสอบสมุดหน้าเหลืองมานานกว่า 40 ปี แถมแกเนี่ยยังเคยเป็นประธานฝ่ายขายและโฆษณาอีกด้วย HR เนี่ยก็เลยบอกแกไปว่าสมัยนี้เนี่ยเขาไม่หาเบอร์จากสมุดหน้าเหลืองกันแล้วลุง ตัดมาที่จูน หุ้นส่วนเนี่ยก็ได้บอกว่าบริษัทเราเนี่ยจะทำโครงการเพื่อสังคม โดยการรับเด็กฝึกงานสูงวัยเข้ามาทำงานที่นี่ 2 เดือน เพราะเขาเนี่ยต้องการความแตกต่าง ระหว่างเด็กจบใหม่กับผู้สูงวัยที่ทำงานมาแล้วทั้งชีวิต จูนที่ได้ยินเนี่ยก็รีบค้านว่าเธอนั้นเข้ากับคนแก่ไม่ได้ แต่ว่าหุ้นส่วนเนี่ยก็ไม่ฟัง เพราะเขาเนี่ยรับเด็กฝึกงานรุ่นเดิมมาเรียบร้อยแล้ว ตัดมาที่ปู่เบนที่แกนั้นก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับมาทำงานอีกครั้งจัดเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋าไว้ตั้งแต่หัววัน เช้าวันต่อมาเหล่าเด็กฝึกงานสูงวัย 3 คนและเด็กจบใหม่อีก1คนที่ชื่อว่าเดวิดก็ได้มารวมตัวกัน ซึ่งเจสันพนักงานของที่นี่ก็ได้เข้ามาแนะนำการทำงานให้พวกเขาฟัง ก่อนจะชี้ไปที่จูนว่าเธอคนนั้นเนี่ยคือ CEO จอมเป๊ะปัง ซึ่งปู่เบนที่เห็นเธอเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู เจสันเนี่ยก็เล่าต่อว่าจูนเนี่ยเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่มีพนักงานแค่ 20 คน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ปาไป 200 กว่าคนไปแล้ว แล้วเจสันเนี่ยก็ได้ขอถ่ายภาพกับน้องใหม่ไปลง IG จะได้ตั้งตัดว่าหนีไปน้องๆ ต่อมาปู่เบนที่นั่งข้างเดวิดเนี่ยก็เห็นเขาจัดโต๊ะทำงานต่างจากแก ที่มีแค่สมุดจดบันทึกกับดินสอปากกาแค่นั้นในตอนนั้นก็มีเมลส่งมาบอกว่าแกเนี่ยได้เป็นเด็กฝึกงานส่วนตัวของจูนและให้แกเนี่ยรอเข้าไปพบเธอเวลา 4 โมงเย็นแต่ทั้งๆที่ตอนนี้เนี่ยมันเพิ่ง 10 โมงเท่านั้นเลยทำให้แกเนี่ยต้องนั่งรอทำงานอย่างใจจดใจจ่อและเมื่อเวลามาถึง 4 โมงเย็นเลขาของจูนที่เพิ่งรู้ว่าปู่แกเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานใหม่นั้นก็งงก่อนจะแนะนำให้แกเนี่ยพูดเร็วๆเพราะจูนเนี่ยเธอไม่ชอบคนพูดช้าและเมื่อปู่เบนเนี่ยได้เข้ามาคุยกับ CEO จูนนั้นก็ตั้งท่าก่อนเลยว่าเธอน่ะไม่มีงานให้เขาทำและเสนอให้เขาเนี่ยย้ายไปแผนกอื่นซะแต่ปู่เบนเนี่ยก็ยืนยันว่าแกเนี่ยอยากฝึกงานกับเธอเพราะอยากเรียนรู้โลกการทำงานของจูนและช่วยเหลือจูนเท่าที่ปู่คนนี้เนี่ยจะช่วยได้จูนที่ฟังเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยจะปฏิเสธเนี่ยก็กลัวบาปเลยบอกให้เขาเนี่ยกลับไปนั่งรอคำสั่งผ่านเมลเหมือนเดิม ต่อมาในทุกๆเช้าเนี่ยปู่เบนก็จะมานั่งรอคำสั่งงานจากจูนแต่มันเนี่ยก็ไม่มีสักข้อความส่งมาสั่งงานแกเลยสักนิดซึ่งแกนั้นก็ไม่เคยปล่อยเวลาให้ว่างเสียเปล่าว่างๆเนี่ยก็จะไปนั่งเรียนรู้งานจากคนอื่นๆแถมยังคอยสังเกตสังกาการทำงานของจูนอยู่เรื่อยๆและถ้าเธอเนี่ยยังไม่กลับแกเนี่ยก็จะไม่ยอมกลับเหมือนกัน วันต่อมาปู่เบนนั้นก็ได้อาสาช่วยงานคนอื่นไปทั่วจนจูนเนี่ยได้เห็นความตั้งใจของเด็กฝึกงานคนนี้ซึ่งวันนี้ปู่เบนเนี่ยก็เลยได้รับคำสั่งผ่านเมลเป็นครั้งแรกโดยบอกให้แกเนี่ยเข้าไปเอาเสื้อของจูนไปทำความสะอาด ตัดมาที่จูนที่หุ้นส่วนเนี่ยก็เสนอให้เธอเนี่ยจ้าง CEO ที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยแบ่งเบางานของเธอซึ่งจูนที่ได้ยินเนี่ยก็คิดว่าหุ้นส่วนมองว่าเธอไม่เก่งพอเขาเนี่ยเลยอธิบายว่าบริษัทนี้เนี่ยมันเติบโตเร็วเกินไปจนทำให้การบริหารเนี่ยมันซับซ้อนและพนักงานเนี่ยก็ต้องพากันหัวหมุนส่วนจูนนั้นก็ร้องไห้เพราะเธอเนี่ยสร้างบริษัทนี้ขึ้นมากับมือแต่ต้องจ้างคนอื่นมาเป็นนายเธออีกทีซึ่งในตอนนั้นปู่เบนเนี่ยก็เข้ามาได้ยินพอดีจูนเนี่ยเลยรีบปาดน้ำตาและส่งเสื้อที่จะทำความสะอาดให้กับเขาไป เช้าวันต่อมาเมื่อจูนเนี่ยมาถึงออฟฟิศก็ได้เห็นว่ามีคนทำความสะอาดกองขยะกองนั้นสักทีพนักงานเนี่ยเลยบอกว่าปู่เบนเนี่ยมาทำความสะอาดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจูนที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็รีบตะโกนขอบคุณเขาอย่างไวส่วนเหล่าพนักงานเนี่ยก็พากันตีระฆังเพื่อยกย่องความดีกับปู่เบน ต่อมาฟิโอนาเนี่ยก็มานวดเพื่อเป็นการขอบคุณปู่เบนซึ่งเธอเนี่ยก็แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยเป็นพนักงานนวดของที่นี่และดูเหมือนว่าปู่เบนเนี่ยจะปิ๊งเธอเข้าเต็มๆจนเดวิดกับเจสันเนี่ยก็พากันเมาส์แกและตั้งแต่นั้นมาปู่เบนเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกับหนุ่มๆในออฟฟิศไปแล้วแกเนี่ยก็ได้เห็นว่าคนขับรถของจูนเนี่ยแอบกินเหล้าปู่เบนเนี่ยเลยรีบลงมาเตือนชายคนนี้และเขาที่กลัวจูนรู้เนี่ยก็รีบอ้างขอลาหยุดปู่เบนเนี่ยเลยเข้าไปเสนอตัวขอเป็นคนขับรถไปส่งเธอ ต่อมาจูนที่ต้องมาประชุมเพื่อหา CEO เธอนั้นก็ไม่มั่นใจปู่เบนเนี่ยเลยพูดให้กำลังใจกับเธอไปแถมแกเนี่ยยังหาอาหารไว้ให้เธอกินระหว่างทางอีกด้วยและเมื่อมาถึงบ้านจูนนั้นก็ได้ขอบคุณที่ปู่เบนเนี่ยขับรถมาส่งเธอปู่เนี่ยเลยชมเธอกลับว่าเธอเนี่ยเป็นผู้บริหารที่เยี่ยมที่สุดและภาพเนี่ยก็ตัดมาที่บรรยากาศครอบครัวของจูนที่สามีของเธอเนี่ยกลายเป็นพ่อบ้านคอยเลี้ยงลูกและทุกๆวันเนี่ยเธอจะเอาเรื่องงานมาบ่นให้เขาฟังจนบางครั้งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะเริ่มห่างเหิน เช้าวันนั้นปู่เบนเนี่ยก็ได้มารับจูนที่บ้าน สามีของเธอเนี่ยเลยเรียกให้แกเข้าไปรอข้างใน และปู่เบนเนี่ยก็ดูจะเข้ากับลูกของจูนได้เป็นอย่างดี พอจูนนั้นลงมาเห็นปู่เบน เธอนั้นก็ชะงักไป ระหว่างทางปู่เบนนั้นก็พูดชมสามีของเธอ แต่เธอกลับมองว่าเขาเนี่ยจุนจ้าน เธอเลยส่งเมลไปบอกหุ้นส่วนให้ย้ายแกไปแผนกอื่น และเมื่อจูนเนี่ยมาส่งลูกที่โรงเรียน พวกผู้ปกครองคนอื่นเนี่ยก็แซวว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ออกไปทำงาน แต่ให้สามีเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้าน จากนั้นปู่เบนเนี่ยก็มาดูจูนสอนพนักงานแพ็คสินค้าเองกับมือ เมื่อกลับมาที่ออฟฟิศปู่เบนเนี่ยก็พุ่งตรงไปหาฟิโอนาเพื่อจะชวนเธอเนี่ยไปเดทในวันหยุด และในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังนวดให้ปู่เบน เดวิดที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็เข้าใจผิด หาว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังจู๋จีกัน และสำหรับที่นี่ไม่ว่าใครเนี่ยจะมีปัญหาอะไร ก็มักจะมาปรึกษาปู่เบนเสมอ ค่ำวันนั้นจูนก็ได้เห็นว่าปู่เบนเนี่ยยังนั่งรอเธอกลับบ้าน เธอเลยเอาพิซซ่าเนี่ยไปแบ่งให้เขากิน และถามมาก่อนหน้านี้เนี่ยปู่ไปทำงานอะไรมา ปู่เนี่ยเลยเล่าว่าตึกนี้เนี่ยเคยเป็นออฟฟิศเก่าของแก ที่แกนั้นทำหน้าที่ตรวจสมุดหน้าเหลือง ก่อนจะชี้ตรงไปที่ห้องเก่าของแก ที่เคยนั่งทำงานตรงนั้นมากว่า 40 ปี และถึงแม้ว่าที่นี้เนี่ยจะเปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกแกเนี่ยก็ยังเหมือนบ้านหลังที่2อยู่ดี ส่วนจูนที่เห็นว่าปู่เบนเนี่ยกำลังพยายามสมัคร Facebook เธอเนี่ยเลยอาสาจะสมัครให้ โดยเริ่มจากการถ่ายภาพโปรไฟล์ และ add เธอเป็นเพื่อนคนแรกของปู่เบน ต่อมาปู่เบนเนี่ยก็ขับรถมาส่งเธอที่บ้าน แต่จูนที่เหนื่อยมากเนี่ยก็หลับบนรถ แถมยังกรนอย่างดัง เช้าวันต่อมาจูนที่เห็นรถมารอรับเนี่ยก็คิดว่าคงเป็นปู่แน่นอน แต่ที่ไหนได้กลับเป็นป้าฝึกงานอีกคน เธอเนี่ยเลยถามว่าทำไมปู่เบนเนี่ยไม่มารับเธอ ป้าคนนี้เนี่ยเลยบอกว่าปู่เบนเนี่ยถูกย้ายไปแผนกอื่นแล้ว จูนที่ได้ยินนั้นก็เพิ่งคิดได้ว่า2 วันที่แล้วเนี่ยเธอเป็นคนสั่งย้ายเขาเอง แถมป้าคนนี้เนี่ยก็ยังขับรถไม่ได้เรื่อง จนเธอเนี่ยต้องมาขับให้เด็กฝึกงานนั่ง ต่อมาจูนเนี่ยก็มาหาปู่เบนที่ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นเด็กซื้อกาแฟไปแล้ว พอเห็นหน้าจูนแกนั้นก็ขอโทษที่จุนจานเธอมากเกินไป เธอเนี่ยเลยรีบแทรกขึ้นมา ว่าตั้งแต่เธอได้รู้จักปู่ก็ทำให้มุมมองการทำงานของเธอนั้นเปลี่ยน และเมื่อกลับมาถึงออฟฟิศจูนนั้นก็เปลี่ยนโต๊ะทำงานให้ปู่เบนไปนั่งข้างๆเลขาเลย ซึ่งเลขานั้นก็น้อยใจ คิดว่าจูนเห็นว่าปู่เบนนั้นดีกว่าเธอไปแล้ว ปู่เบนนั้นก็เลยบอกให้เลขาเนี่ยมองโลกในแง่บวก ว่าแกเนี่ยจะมาช่วยแบ่งเบางานของพวกเธอต่างหากจากนั้นปู่เบนที่เห็นว่าเดวิดเนี่ยยังหาหอไม่ได้ แกเนี่ยก็เลยให้เขามาอยู่บ้านแกไปก่อน เมื่อเดวิดมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็อึ้ง เพราะว่ามันเนี่ยเป็นระเบียบเนี้ยไปซะทุกอย่าง เดวิดที่ดีใจเนี่ยก็กอดขอบคุณปู่เบน และขอให้ปู่เนี่ยปลุกเขาไปทำงานด้วย เช้าวันต่อมาปู่เบนเนี่ยก็มารอรับจูนเหมือนเดิม ส่วนจูนนั้นก็ชวนสามีให้ไปประชุมที่ซานฟรานซิสโกกับเธอ แต่ว่าสามีที่ต้องไปงานโรงเรียนกับลูก เลยขอให้เธอเนี่ยไปกับปู่เบนแทน ซึ่งปู่เบนเนี่ยก็ยินดีจะไปเป็นเพื่อนเธอเอง จูนที่ฟังนั้นก็ยิ้มออกมา แถมทุกคนในบ้านเนี่ยก็มองปู่เบนเป็นคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้ว ในระหว่างทางเว็บสั่งเสื้อผ้าของบริษัทนั้นก็เกิดมีปัญหาแถมแม่ของจูนเนี่ยก็ยังโทรมาบ่นร่ายยาวเธอเลยพิมพ์ข้อความด่าให้หุ้นส่วนฟังโดยที่เธอนั้นไม่ได้ดูว่าเธอนั้นกดส่งเมลไปหาแม่ตัวเองเมื่อถึงออฟฟิศเธอนั้นก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอเนี่ยส่งเมลผิดเธอเลยเรียกลูกน้องมาปรึกษาหาวิธีลบเมลออกจากเครื่องแม่ปู่เบนเนี่ยก็เลยเสนอวิธีบ้านๆคือย่องเบาเข้าบ้านไปลบเมลในคอมซึ่งจูนเนี่ยก็ชอบความคิดนี้ก็เลยตกลงสั่งการทันที ต่อมาปู่เบนกับแก๊งเนี่ยก็มาที่บ้านแม่ของจูนแต่ว่าเสียงสัญญาณบ้านเนี่ยมันก็ร้องเตือนพวกเขาที่เริ่มร้นเนี่ยก็รีบลบเมลทิ้งไปแต่อยู่ๆเนี่ยเสียงรถตำรวจนั้นก็ดังขึ้นเดอะแก๊งเนี่ยเลยรีบเผ่นแลบกันออกมาแต่ว่าเจสันเนี่ยก็ดันเปิดเพลงอย่างดังจนไม่ได้ยินว่าพวกเขาเนี่ยเคาะประตูและกว่าจะได้ยินเนี่ยก็เกือบพากันเข้าตารางไปแล้ว ตัดมาในวันหยุดปู่เบนที่นัดเดทกับฟิโอนาก็ต้องเปลี่ยนพาเธอมางานศพแทนซึ่งป้าแพตตี้ที่หึงเนี่ยก็ยกนิ้วกลางใส่ไปทีหลังจากจบงานปู่เบนกับแฟนเนี่ยก็ลองเล่าเรื่องย่อๆของตัวเองให้กันฟังเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีเวลาเพื่อศึกษากันเหมือนหนุ่มสาวคนอื่นๆหลายวันต่อมาปู่เบนเนี่ยก็มารับจูนที่บ้านและได้เห็นว่าลูกสาวของเธอเนี่ยงอแงอยากให้พ่อเนี่ยไปงานที่โรงเรียนด้วยลูกสาวเนี่ยก็เลยขอให้ปู่เบนไปกับเธอแทนปู่เบนที่เห็นใจเนี่ยก็อาสาจะไปกับแม่หนูคนนี้เองจากนั้นระหว่างที่ปู่เบนเนี่ยกำลังพาหนูน้อยกลับบ้านแกนั้นก็ได้เห็นว่าสามีของจูนนั้นกำลังมีคนอื่นปู่ที่กลัวว่าลูกสาวของเขาเนี่ยจะเห็นก็เลยพาขับรถวนเล่นอีกรอบและพอเห็นว่าเธอเนี่ยหลับปู่เบนเนี่ยเลยอุ้มเธอไปส่งในบ้านส่วนสามีของจูนนั้นก็ถามเรื่องที่จะจ้าง CEO ปู่เบนเลยเล่าว่าที่จริงแล้วเนี่ยจูนอยากบริหารเองทั้งหมดแต่ว่าเธอเนี่ยก็จำเป็นต้องทำเพื่อลูกน้องและครอบครัวของเธอซึ่งสามีนั้นก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็อยากให้จ้าง CEO เพราะอยากให้ภรรยาเนี่ยมีเวลาอยู่กับเขาและลูก ตัดมาในวันที่จูนกับปู่เบนเนี่ยต้องไปซานฟรานซิสโกด้วยกันแกนั้นก็พยายามจะบอกเรื่องสามีของเธอแต่ว่าแกนั้นก็ไม่กล้าเลยชวนเธอคุยเรื่องตลกแทนพอใกล้ถึงแกนั้นก็บอกว่าถ้าเธอไม่อยากจ้างคนอื่นมาบริหารแทนเนี่ยก็ทำตามหัวใจตัวเอง ตัดมาที่โรงแรมอยู่ๆเนี่ยก็มีสัญญาณเตือนดังขึ้นจูนเนี่ยเลยลงมาหาปู่เบนข้างล่างพอรู้ว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งคู่เนี่ยก็มานั่งดื่มด้วยกันและจูนเนี่ยก็ได้ขอให้ปู่เบนเนี่ยเล่าเรื่องภรรยาให้ฟังจูนที่ฟังเนี่ยก็มีท่าทีแปลกๆก่อนจะตัดสินใจเล่าว่าเธอเนี่ยจับได้ว่าสามีนอกใจปู่เบนที่ฟังเนี่ยก็งงว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แกเลยเล่าเรื่องที่แกเนี่ยเห็นสามีเธอเมื่อวันก่อนให้เธอฟังจูนนั้นก็เลยร้องไห้บอกว่าทั้งที่รู้แต่ก็ต้องเก็บไว้คนเดียวเพราะเธอเนี่ยสงสารลูกและเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยสามีเธอจะเปลี่ยนตัวเองได้ปู่เบนที่นั่งฟังเนี่ยก็ไม่พูดอะไรและก็นั่งฟังเธอระบายความในใจออกมาอย่างนั้นและอยู่ข้างๆเธอจนกว่าเธอจะหลับไปและปู่เบนนั้นก็น้ำตาไหลครับไม่รู้ว่าซึ้งหนังในทีวีหรือว่าเรื่องของจูนกันแน่ เช้าวันต่อมาระหว่างที่รอจูนไปคุยกับ CEO ปู่เบนนั้นก็มาเสริมหล่อรอเธอและหลังจากที่เธอเนี่ยคุยงานเสร็จจูนนั้นก็เหมือนจะตัดสินใจที่จะจ้าง CEO จริงๆเมื่อจูนเนี่ยกลับมาถึงบ้านสามีเนี่ยก็ถามว่าเธอเนี่ยจะจ้าง CEO หรือเปล่าเธอเลยบอกว่าถ้าเธอจ้างเนี่ยเธอก็จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นสามีที่ดีใจเนี่ยก็รีบเข้ามาสวมกอดเธอไว้ก่อนที่เธอเนี่ยจะมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวสามีที่ได้ยินเนี่ยก็รู้เลยว่าจูนเนี่ยได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เช้าวันต่อมาจูนเนี่ยก็มาหาปู่เบนที่บ้านจนได้เจอกับเดวิดและได้เห็นว่าปู่เบนเนี่ยกำลังคบกับฟิโอน่าอยู่ก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าเรื่องถามว่าเธอเนี่ยควรจะจ้างคนบริหารแทนไหมปู่เบนเนี่ยเลยบอกว่าเขาเนี่ยได้เห็นทุกขั้นตอนที่เธอทำงานแล้วและได้เห็นทุกอย่างที่เธอนั้นใส่ใจมันเลยทำให้แกเนี่ยได้รู้ทันทีเลยว่าผู้หญิงคนนี้แหละเหมาะที่จะเป็นผู้บริหารที่สุดฟังอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เริ่มฉุกคิดและขอบคุณกับคำแนะนำในครั้งนี้และเมื่อจูนมาถึงออฟฟิศสามีของเธอเนี่ยก็เข้ามาขอคุยด้วยและบอกให้เธอเนี่ยทำตามใจตัวเองไม่ต้องทำเพื่อเขาอีกแล้วเธอนั้นก็รับไม่ได้กลัวเขาเนี่ยจะบอกเลิกเธอออกมาแต่เขาเนี่ยก็รีบขอโทษและสัญญาว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วแล้วเธอเนี่ยก็สวมกอดให้โอกาสเขาอีกครั้งก่อนจะบอกว่าเธอเนี่ยจะบริหารที่นี่โดยที่เธอเนี่ยจะไม่จ้างใครมาเป็นเจ้านายเธอทั้งนั้น จากนั้นจูนก็ได้มาบอกข่าวดีกับปู่เบนแต่เลขาเนี่ยก็บอกว่าปู่ขอลาหยุดกระทันหันเธอเลยรีบถามหาปู่เบนกับฟิโอนาก่อนที่เธอเนี่ยจะตามมาเจอปู่เบนที่สวนสาธารณะปู่เบนเนี่ยก็เลยชวนเธอออกกำลังกายด้วยกันและพอเธอเนี่ยจะบอกเรื่อง CEO ปู่เบนเนี่ยก็บอกให้เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะแกเนี่ยรู้ดีว่าถึงยังไงเนี่ยมันก็ต้องเป็นข่าวดีก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งยังไงก็อย่าให้อายุเนี่ยมาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากทำนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.1 ดาวซึ่งหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กดต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ